ส่องบ้านหรูกันต์ กันตถาวรดีไซน์สุดล้ำ มุมใช้สอยเพียบ ลิฟต์ภายในตัวบ้าน เจ้าตัวเผยทำเพื่อความสุขของครอบครัวข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านของคนดังที่น่าจับตามองนะคะสำหรับบ้านหลังใหญ่ของพิธีกรหนุ่มกันต์ กันตถาวรที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและแรงทรัพย์เพื่อสร้างเป็นของขวัญให้กับตนเองภรรยาสาวพลอย อัยดาและลูกชายลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องพร้อมน้องพราวซึ่งคุณกันได้ออกมาเปิดเผยว่าบ้านหลังนี้ใช้เวลาออกแบบและก่อสร้างนานหลายปีจนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ในช่วงต้นปี 2566 ด้วยตัวบ้านโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่สวยหรูใช้สีเข้มเพื่อให้ดูล้ำทันสมัยและคำนึงถึงการใช้งานจริงในทุกมุมมองพร้อมพื้นที่สนามหญ้ากว้างขวางให้ลูกทั้งสองคนได้วิ่งเล่นอย่างอิสระเสริมสร้างพัฒนาการและใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวนอกจากนี้ยังมีโรงจอดรถส่วนตัวสุดหรูสะท้อนรสนิยมของเจ้าของบ้านได้อย่างดีอีกด้วยก่อนหน้านั้นกันได้เคยโพสต์คลิปผ่านทาง TikTok เผยให้เห็นมุมใช้สอยและห้องต่างๆภายในบ้านพร้อมกล่าวว่าได้ติดตั้งลิฟต์ภายในบ้านเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกและภรรยาทั้งนี้ก่อนที่บ้านหลังนี้จะเสร็จสมบูรณ์และน่าอยู่ดังเช่นทุกวันนี้กันมักจะโพสต์ภาพอัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านอยู่เรื่อยๆซึ่งในเวลาต่อมาเจ้าตัวแชร์ภาพขณะที่บ้านใกล้จะเสร็จแล้วพร้อมเปิดใจว่าเงินทั้งหมดที่นำมาลงทุนนั้นมาจากการทุ่มเททำงานอย่างหนักและระบุแคปชั่นว่าบ้านเท่ากับบ้านทำไปเพื่อความสุขครอบครัวขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ